Hytarott สวัสดีค่ะวันนี้นะคะไฮจะกลับมาทำนายสถานการณ์ดวงความรักของคนที่เกิดในวันศุกร์ทุกๆท่านนะคะประจำเดือนพฤษภาคมสถานการณ์ความรักของคนที่เกิดในวันศุกร์เป็นอย่างไรบ้างนะคะก็เป็นการทำนายแบบโดยรวมเท่านั้นเนาะอาจจะมีตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างเนี่ยอยากให้ชาววันศุกร์ทุกๆท่านนั้นเก็บรับแต่สิ่งดีๆละกันนะคะช่วงนี้ High Priestess ขึ้นแบบนี้หมายความว่ายังไงเอ่ยนะคะช่วงนี้เนี่ยชาวที่เกิดในวันศุกร์ทุกๆท่านอารมณ์คุณค่อนข้างที่จะแปรปรวนนิดนึงนะอารมณ์ฟุ้งซ่านนะคะใจลึกๆหรือว่าความรู้สึกคิดลึกในใจของเราเนี่ยมันยังมีความหวั่นไหวอะไรบางอย่างเป็นพิเศษนะคะจิตใจไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวเลยบางทีกังวลเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะคะหรือแม้กระทั่งกับคนที่คุณกำลังคุยอยู่เริ่มมีความไม่มั่นใจเริ่มมีลางสังหรณ์มีเซนส์อะไรแปลกๆนะคะหรือว่ามีเซนส์อะไรที่มันค่อนข้างที่จะทำให้หัวใจเราเนี่ยวุ่นวายใจหนักอยู่พอสมควรเหมือนกันนะคะใครที่มีคนรักอยู่แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่เราเองอาจจะไม่ค่อยมั่นใจคนรักสักเท่าไหร่รู้สึกเหนื่อยนะคะรู้สึกว่าสิ่งที่ผ่านมาในอดีตเนี่ยมันมีแต่เรื่องเดิมๆนะคะความสัมพันธ์ไม่ไปไหนมาไหนแต่ความรู้สึกลึกๆในใจของคุณเองเนี่ยในความรักคุณก็ยังคงรักคนคนนี้อยู่ยังคงรักยังคงศรัทธาและรู้สึกดียังอยากที่จะให้ความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีอยู่นะคะคือจะบอกว่าคนเกิดในวันศุกร์อารมณ์ในช่วงนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะอยู่เหนือเหตุผลทุกสิ่งอย่างไปหมดเลยนะคะหลายสิ่งหลายอย่างไม่ค่อยได้ดั่งใจบางทีตัวคุณเองคุณมีความรู้สึกว่าอยากจะอยู่คนเดียวนะคะความที่คุณมีอารมณ์ที่มันหลากหลายมากในช่วงนี้บางทีคนมีคู่ก็คิดว่าตัวเองโสดนะคะคนรักไม่ค่อยสนใจคนรักไม่ให้ความใส่ใจสักเท่าไหร่นะคะเมินเฉยใส่เราบ้างแหละบางทีช่วงนี้เราเองอาจจะมีอารมณ์เบื่อคนรักด้วยเหมือนกันนะคะเบื่อคนรักนะไม่อยากที่จะพูดไม่อยากที่จะคุยมีความรู้สึกว่าพูดไปหรือว่าสื่อสารกันไปมันก็เหมือนเดิมนะคะเขาคงไม่ได้อยากที่จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกอะไรไปมากกว่านี้หรือว่าไม่อยากที่จะทำให้เรารู้สึกสำคัญไปมากกว่านี้นะคะมันคือความรู้สึกที่ค่อนข้างเบื่อหน่ายความรักคนรักมากๆเป็นพิเศษสำหรับคนโสดก็อาจจะแบบคนที่เข้ามาก็ยังไม่ถูกใจนะคะยังไม่ได้รู้สึกว่ามีใครที่ตรงสเปคนะตอนนี้ขอรับผิดชอบชีวิตตัวเองก่อนแล้วก็ช่วงนี้ยังอยากที่จะพูดคุยกับใครหลายๆคนนะคะยังรู้สึกว่าตัวเองมีเสน่ห์อยู่เนาะคนโสดก็คือว่าเป็นช่วงเวลาที่มีคนเข้าหาเยอะนะคะ เป็นช่วงที่คุณเองเนี่ยค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามเนาะก็อยากที่จะพูดอยากที่จะคุยนะคะอยากจะสับรางไปก่อนช่วงนี้คุยกับใครก็รู้สึกดีไปหมดนะคะอาจจะมีคนที่อายุมากกว่าเรานะคะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เนาะก็เข้ามาพูดเข้ามาคุยในความสัมพันธ์แต่อยากให้เรามาระวังนิดนึงละกันนะคะคนโสดระวังคนมีเจ้าของเข้ามาในความรักความสัมพันธ์ด้วยละกันเนาะคนที่เขามีเจ้าของอยู่แล้วหรือว่าคนที่เขาเข้ามาเพื่อที่จะให้เราเป็นแค่ที่พักใจไม่ได้อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับเรา ยังไม่ได้ต้องการความรักที่ชัดเจนแค่มาเก็บเราไว้เป็นตัวเลือกนะคะเรียนรู้ดูใจกันไปก่อนอารมณ์ประมาณนี้ก็อยากให้ชาววันศุกร์ทุกๆท่านนะคะตัดสินใจดีๆกับการเปิดใจให้กับใครด้วยแล้วกันเนาะคือช่วงนี้จิตใจคุณเองเนี่ยค่อนข้างที่จะหวั่นไหวแล้วก็รักคนง่ายเปิดใจให้กับคนง่ายเป็นปกติผิดปกติไปนิดนึงนะคะมันมีอาการเบื่อหน่ายแหละในเรื่องของความรักก็จริงแต่ก็คือว่าไม่ได้ว่าเราอยากจะโสดหรือไม่อยากจะมีใครไม่ได้ว่าเราอยากจะเลิกกับแฟนแต่เพียงแค่ต้องการให้คนรอบข้างใส่ใจเราให้เรารู้สึกว่าเราเนี่ยเป็นคนที่มีความสำคัญนิดนึงนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณเองค่อนข้างที่จะแคร์คนรอบข้างไปหมดนะคะให้ความสำคัญกับคนรอบข้างดูแลคนรอบข้างเวลาที่ใครมีปัญหาอะไรคนรักมีปัญหาอะไรเราพร้อมที่จะจัดการพร้อมที่จะช่วยเหลือหรือว่าเป็นแรงผลักดันเป็นคนที่อยู่ข้างๆในการช่วยตัดสินใจและรับผิดชอบต่างๆพอมันมาถึงวันนี้เป็นวันที่หัวใจเราค่อนข้างที่จะอ่อนแอเราก็อยากได้ใครสักคนมาเข้าใจเรานะคะใครที่มีคนรักอยู่แล้วเนี่ยอยากให้ระมัดระวังนิดนึงแล้วกันเนาะระวังว่าเดี๋ยวอาจจะมีคนอื่นเข้ามาแทรกแซงในความสัมพันธ์นะคะแล้วเดี๋ยวจะทำให้ตัวคุณเองยิ่งรู้สึกสับสนไปใหญ่เลยว่าจะเอาอย่างไรดีกับความรักความสัมพันธ์เนาะคือ ช่วงนี้เช็คในเรื่องของความสัมพันธ์กันนิดนึงแล้วกันนะคะใครอยู่ไกลกันอยากให้มีในเรื่องของความไว้เนื้อเชื่อใจกันบ้างนะคะระมัดระวังแล้วก็เพื่ออะไรเพื่อเช็คนิดนึงนะให้มันมีความแน่ใจในความรักความสัมพันธ์นิดนึงนะคะก็อาจจะโพสต์รูปคู่นะคะแท็กกันบ้างหรือว่าใครที่อยู่ไกลกันก็ถามหาปัญหาสารทุกข์สุขดิบที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะคะหาทางแก้ไขปัญหาร่วมกันจะดีกว่าใครที่อยู่ไกลกันไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะเนาะบางทีช่วงนี้คุณเองก็เหงาๆเหมือนกันนะระมัดระวังความฟุ้งซ่านและเราไม่สามารถที่จะควบคุมอารมณ์ความเหงาไว้ได้ก็อาจจะมีคนที่อยากที่จะเข้ามาแทรกแซงในความสัมพันธ์นะคะยังไงช่วงนี้ก็พยายามใช้เวลาที่มันมีในส่วนของความตึงเครียดตรงนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของธุรกิจหรือว่าเรื่องของการงานต่างๆนะคะช่วยในการลดความฟุ้งซ่านพยายามใช้เวลาในการคุยกันใช้น้ำเสียงที่ดีๆนะคะทุกๆครั้งที่คุยกันเติมเต็มความหวานให้กับชีวิตคู่บ้างนะคะความสัมพันธ์ของเรามันจะได้มีความชัดเจนและความสัมพันธ์จะได้มีมากขึ้นมีเป้าหมายกับความสัมพันธ์มากขึ้นกว่านี้นิดนึงแล้วกันเนาะนะคะเพราะช่วงนี้เนี่ยเราเองอาจจะรู้สึกว่า เหนื่อยเบื่อบางทีไม่ค่อยอยากที่จะตอบข้อความนะคะไม่ค่อยอยากที่จะ inbox หรือว่า LINE หาบางทีเราก็รู้สึกว่าอยากมีพื้นที่ส่วนตัวอยากอยู่แบบสบายๆนะคะเราเองก็คิดว่าเขาคงจะเชื่อใจเราหรือเขาก็คงจะคิดว่าเราเชื่อใจเขาแต่มันมี เหตุผลหรือปัญหาของคนทั้งคู่เนี่ยมันมีลางสังหรณ์แต่มันเลือกที่จะไม่พูดกันนะคะคิดต่างคนต่างกลัวเนาะเดอะมูนต่างคนต่างกลัวว่าใครบางคนจะหลอกให้รักหลอกในความสัมพันธ์นะคะยังไงก็ต้องระมัดระวังด้วยละกันเนาะพยายามตั้งเป้าหมายในความสัมพันธ์นะคะพยายามรับฟังความคิดเห็นที่มันแตกต่างกันยอมรับถึงความแตกต่างแล้วก็ไว้เนื้อเชื่อใจทำตัวให้น่าไว้ใจแล้วก็พร้อมเติมความหวานกันด้วยละกันนะคะจะได้ทำให้มันมีคำพูดหรือว่าความรักที่มันมีความสม่ำเสมอระยะเนี่ยมันก็จะเป็นแค่ระยะทางหรือว่าความห่างเนี่ยมันก็อาจจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งที่ทำให้เราสองคนไม่ได้ใกล้ชิดกันใครที่เพิ่งเริ่มจีบกันหรือว่าเพิ่งดูใจกันเลยเนี่ยพยายามเติมเต็มนะคะใส่ใจช่องว่างให้ความสำคัญกันและกันตรงจุดนี้พยายามรับผิดชอบกันนึกถึงกันบ้างนะคะ เติมเต็มในเรื่องของความโรแมนติกพยายามทำให้เขามีความรู้สึกแหละว่าเราเองก็คิดถึงนะเวลาที่เขาหายไปมันก็มีบ้างนะคะในเรื่องของความหึงความหวงแต่บางทีที่เรานิ่งเงียบเนี่ยไม่ได้ อยากจะนิ่งเงียบนะแต่ว่าเราก็ไม่รู้วางตัวไม่ถูกนะคะเกรงใจกลัวทักไปแล้วกลายเป็นเวลาที่เขากำลังทำงานอะไรก็ว่ากันไปนะคะพยายามเพิ่มเติมตรงนี้ด้วยละกันเนาะใครที่อยู่ในช่วงของระหองระแหงของความสัมพันธ์นะคะช่วงนี้มีเวลาในการพูดคุยกันหรือว่ามีเวลาให้กันยังไงเนี่ยก็อยากให้พูดคุยกันอยากให้เคลียร์กันแบบชัดเจนนิดนึงนะคะใช้ในส่วนของเหตุผลนะคะเหตุผลความ เข้ากันได้ข้อดีข้อเสียต่างๆให้มันมีความชัดเจนนะคะมีเป้าหมายมันจะได้มีความโอเคกับความสัมพันธ์นะอย่าพยายามปล่อยให้ปัญหาต่างๆมันคาราคาซังบางทีตัวเราเองเรามีความรู้สึกว่าตรงไหนที่เรารู้สึกว่ารับผิดชอบได้เราอยากรับผิดชอบเราไม่อยากให้เขาหนักใจแล้วก็ ตรงไหนที่เราเปลี่ยนแปลงได้เราก็จะเปลี่ยนแปลงเองแต่บางทีมันไม่ได้มาจากความชอบของเราที่เราจะเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นอยากให้คนที่เกิดในวันศุกร์เนี่ยก็อาจจะต้องบอกคนรักหรือว่าคนที่คุณกำลังคุยคนที่คุณกำลังดูดิวใจอยู่นิดนึงนะคะเราจะได้ไม่ต้องมาเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นตัวตนของเราเราก็จะได้เปลี่ยนแปลงปรับเพื่อกันและกันให้มันมาอยู่ตรงกลางนะคะความสัมพันธ์มันจะได้ยืดยาวต่อไปได้นานๆยังไงก็เพิ่มเติมในเรื่องของความใส่ใจกันและกันด้วยละกันนะคะอะไรที่มันต้องการความชัดเจนอะไรที่ต้องการความเด็ดขาดก็อย่าพยายามใช้ช่องว่างตรงนี้เนี่ยให้มันมีความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยได้ใส่ใจกันละกันนะคะเติมเต็มความหวานซึ่งกันและกันมากขึ้นมากขึ้นในทุกๆวันหลายสิ่งหลายอย่างมันย่อมไปในทิศทางที่ดีอยู่แล้วค่ะเพราะให้ยังมองว่าความรักของคุณเนี่ยมันก็ยังมีความมั่นคงส่วนคนโสดเนี่ยก็สับรางดีๆนิดนึงละกันนะคะมันจะมีคนที่ถูกใจเขามาแหละเป็นคนที่เราเองก็รู้สึกว่าตรงสเปคเขาสามารถที่จะทำให้เรารู้สึกว่ามั่นใจได้ไว้ใจได้พร้อมที่จะฝากชีวิตไว้กับคนนี้หรือว่าพร้อมที่จะเดินไปด้วยกันข้างหน้าในอนาคตนะคะที่เหลือก็ใช้ในเรื่องของความหนักแน่นในการเข้าหา แล้วก็ถ้าเรารู้สึกว่าเรานิ่งมากจนเกินไปเนี่ยเขาเองอาจจะหวั่นไหวอยู่เหมือนกันว่าหวั่นไหวในที่นี้คือหวั่นไหวว่าจริงๆแล้วเนี่ยชอบเขาหรือว่าไม่ชอบเขาตรงไหนนะคะก็พยายามใช้ในเรื่องของคำพูดในเรื่องของการเจรจาเนี่ยบอกกันนะคะมันจะได้ไม่เป็นความหวังของกันและกันและเขาก็จะได้ปรับตัวถูกในสิ่งที่ต้องการที่จะปรับตัวด้วยนะคะคนเกิดวันศุกร์ก็เอาใจช่วยนะคะลดในเรื่องของความฟุ้งซ่านทางอารมณ์นิดนึงถ้ารู้สึกชอบถ้ารู้สึกอยากบุกถ้ารู้สึกว่าใช่รู้สึกแบบไหนให้ทำตามหัวใจนั้นได้เลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะยังไงก็ต้องขอบคุณในการรับชมในการรับฟังแต่เพียงเท่านี้ถ้าชอบในการอ่านไพ่นะคะถ้าชอบในการทำนายยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือว่าติดตามเป็นกำลังใจให้กับไฮในคลิปต่อๆไปด้วยละกันนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีชาววันศุกร์ทุกๆท่านสวัสดีค่ะ